กรมชลประทานจัดสรรน้ำหน้าแล้งปี 2565/2566 เป็นไปตามแผน พร้อมเดินหน้าบริหารจัดการน้ำฤดูฝนปี 2566 กรมชลประทานจัดสรรน้ำหน้าแล้งปี 2565/2566 เป็นไปตามแผนไม่ขาดแคลน พร้อมเดินหน้ารับมือฤดูฝนปี 2566 ย้ำปฏิบัติตาม 12 มาตรการรับมือฤดูฝนอย่างเคร่งครัด ควบคู่ไปกับการรับมือปรากฏการณ์เอลนีโญ เน้นเก็บกักน้ำให้ได้มากที่สุด ป้องกันปัญหาขาดแคลนน้ำในอนาคต นายประพิศ จันทร์มา อธิบดีกรมชลประทานกล่าวว่า ในช่วงหน้าแล้งปี 2565/2566 กรมชลประทานได้วางแผนจัดสรรน้ำหน้าแล้ง ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2566 ไว้ทั้งสิ้น 27,685 ล้านลูกบาศก์เมตร เฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยาวางแผนจัดสรรน้ำไว้ประมาณ 9,120 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อสนับสนุนการใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภค รักษาระบบนิเวศ การเกษตร อุตสาหกรรม รวมไปถึงการควบคุมค่าความเค็ม และคุณภาพน้ำในแม่น้ำสายหลักต่างๆ ภายใต้มาตรการหน้าแล้งปี 2565/2566 ของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ปัจจุบันได้สิ้นสุดหน้าแล้งแล้วพบว่าการจัดสรรน้ำเป็นไปตามแผนที่วางไว้ โดยทั้งประเทศมีการใช้น้ำไปทั้งสิ้นประมาณ 25,200 ล้านลูกบาศก์เมตร เฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยามีการใช้น้ำไปทั้งสิ้นประมาณ 9,120 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่งผลให้ในเขตพื้นที่ชลประทานมีน้ำใช้อย่างเพียงพอและไม่เกิดปัญหาขาดแคลนน้ำ อีกทั้งยังทำให้มีปริมาณน้ำสำรองไว้ใช้ในช่วงต้นฤดูฝนมากกว่าแผนที่วางไว้
ในฐานะที่เป็นหน่วยงานปฏิบัตินะครับ เราปฏิบัติภายใต้ของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ 12 มาตรการนะครับ ซึ่ง 12 มาตรการเนี้ยเพื่อง่ายกับการปฏิบัติของบุคลากรของกรมชลนะครับ เราก็ได้แปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติครับ 6 แนวทาง ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงนะครับ มีการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางทางน้ำหรือว่าระบบชลประทานเร่งระบาย standby เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ รวมทั้งสิ่งสำคัญก็คือการประชาสัมพันธ์นะครับ ก็อย่างฤดูแล้งที่ผ่านมาครับ กิจกรรมหลักๆ ที่เราบอกว่าน้ำอุปโภคเราไม่ขาด รวมทั้งคุณภาพด้วยน้ำไม่เค็ม ในเรื่องของการเกษตรผลผลิตทางการเกษตรไม่รับความเสียหาย พี่น้องเกษตรกรก็มีรายได้เพิ่ม ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพ ในขณะที่ฝนเริ่มตกลงมาบ้าง ปริมาณน้ำที่ไหลลงมาในอ่างเนี่ยเราก็มีการปรับลดการระบายจาก 4 เขื่อนหลักอย่างนี้เป็นต้นครับ จากวันละ 50 ล้านก็ลดลงเหลือ 45 ล้าน เป็นการประหยัดต่อวันละ 5 ล้านลูกบาศก์เมตรอย่างนี้เป็นต้นครับ แต่ไงก็ตามการใช้น้ำเนี่ยเราต้องควรใช้น้ำอย่างประหยัดไม่เกินความจำเป็นของกิจกรรม อย่างเช่นการทำนาก็เช่นกันครับ เพราะว่าข้าวไม่ได้เป็นพืชน้ำก็ไม่ควรที่จะเอาน้ำข้าวไปขังไว้เยอะๆมากมาย ทุกคนทุกภาคส่วนน่ะก็ต้องช่วยกันประหยัดครับ
ด้านผลการเพาะปลูกพืชหน้าแล้งในปี 2565/2566 พบว่าทั้งประเทศมีการเพาะปลูกรวม 10,380,000 ไร่ เฉพาะลุ่มเจ้าพระยามีการปลูกรวม 6,350,000 ไร่ เป็นไปตามแผนการเพาะปลูกพืชหน้าแล้งปี 2565/2566 ที่วางไว้ สำหรับในช่วงฤดูฝนปี 2566 กรมชลประทานได้ติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งคาดการณ์ว่าประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูฝนในช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤษภาคมนี้ มีการคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณฝนตกน้อยกว่าค่าปกติประมาณ5% และมีโอกาสสูงที่พายุหมุนเขตร้อนจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือในช่วงเดือนสิงหาคมหรือเดือนกันยายน 2566 ได้เน้นย้ำให้โครงการชลประทานทั่วประเทศ ปฏิบัติตาม 12 มาตรการฤดูฝนปี 2566 ของกอนช.รวมทั้งเตรียมรับมืออุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้น ด้วยการวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำ น้ำท่ากำหนดผู้รับผิดชอบพื้นที่เสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบ ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันติดตามสถานการณ์น้ำ และประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชน เพื่อป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อประชาชนไว้ล่วงหน้า ตลอดจนจัดสรรทรัพยากร เครื่องจักร เครื่องมือ เครื่องสูบน้ำ เครื่องผลักดันน้ำ และอื่นๆ ที่ประจำอยู่ทั่วประเทศ รวม 5,382 หน่วย สามารถเข้าไปช่วยเหลือประชาชนได้ตลอดเวลาอีกด้วย